โรงเรียนวัดร่มเมือง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลอ่างทอง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเก้า คน วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษาที่ทันสมัยระดับแนวหน้า พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ปรัชญา การศึกษาพัฒนาชีวิต พันธกิจ หนึ่ง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้เต็มตามศักยภาพของผู้เรียนทุกประเภท สอง จัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมวิถีคุณธรรมจริยธรรมโดยเน้นค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้เทคโนโลยี สีประจำโรงเรียน สีเขียวเหลือง ภายใต้การบริหารงานโดย นายสากลคงแข็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดร่มเมือง พร้อมด้วยหัวหน้างานสี่ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป
Loudly go to school. Very good.
โรงเรียนวัดร่มเมือง จัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างทักษะและประสบการณ์ให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาเรียนรวม โดยมีการคัดกรองนักเรียนพิเศษประเภทต่างๆ และให้ครูประจำวิชาจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลยึดตามความสามารถการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถและพัฒนาตนเองได้ดีขึ้นตามลำดับ สามารถแสดงศักยภาพในการแข่งขันทางวิชาการ จนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป จัดการศึกษาโดยเน้นทักษะอาชีพบนวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดร่มเมือง ส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักสวนครัวเช่น มะเขือ ผักบุ้ง ผักกาดขาว ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง และเลี้ยงไก่ไข่ส่งขายให้โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน และขายให้กับคนในชุมชน รวมถึงผลิตน้ำดื่มโรงเรียนด้วยตนเอง และฝึกทำผ้ามัดย้อม เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะอาชีพติดตัวไป เมื่อจบการศึกษาภาคบังคับไปแล้ว นักเรียนจะสามารถนำความรู้และทักษะเหล่านี้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองได้ในอนาคต โครงการวันสำคัญ โรงเรียนวัดร่มเมืองได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญเพื่อเป็นการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทยรวมถึงวันสำคัญของชาติ มีความภูมิใจในความเป็นไทย เช่น วันสำคัญทางศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันไหว้ครู เป็นต้น กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นกิจกรรมหนึ่งในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่โรงเรียนให้ความสำคัญและนักเรียนได้รับการเยี่ยมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมพลานามัยและสุขภาพนักเรียน โรงเรียนวัดร่มเมืองเห็นความสำคัญของสุขภาพนักเรียนทั้งทางกายและทางจิต ซึ่งจะดูแลนักเรียนให้มีสุขภาวะและการเจริญเติบโตให้เหมาะสมตามวัย เช่น การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ การตรวจสุขภาพฟันปีละสองครั้ง การดูแลความสะอาดบริเวณภายในโรงเรียนและกำจัดลูกน้ำยุงลาย รวมไปถึงการให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหาหรือความอึดอัดใจในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ชีวิตในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ ก็ยังจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา เพื่อส่งเสริมสมรรถนะทางร่างกายให้แก่ผู้เรียนอีกด้วย ผลงานด้านการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของฝ่ายบริหารงบประมาณ โรงเรียนวัดร่มเมืองได้ตระหนักถึงประโยชน์และความสำคัญ ในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในด้านการจัดการศึกษา พัฒนาความรู้และทักษะการใช้เทคโนโลยีด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาโดยมุ่งพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้อย่างหลากหลายต่อเนื่องและทันสมัย มีการซ่อมแซมและบำรุงรักษาเทคโนโลยีต่างๆให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา ซึ่งทางโรงเรียนได้มีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ดิจิทัลชุมชนไว้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ผลงานด้านการพัฒนาบุคลากรของฝ่ายบริหารงานบุคคล โดยกลุ่มบริหารงานบุคคลได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับโรงเรียนและหน่วยงานในเครือข่าย เพื่อนำผลที่ได้มาพัฒนางานต่างๆในโรงเรียน ส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัลและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนวัดร่มเมืองอย่างต่อเนื่อง